ชื่อใบหม่อนอยู่ม.6 จากโรงเรียนกำเนิดวิทย์นะคะ อยู่สายวิทย์คณิตค่ะ ดีใจนะคะ เพราะว่าจากตอนแรกคะแนนมันยังไม่ถึง1,400เงี้ยค่ะ แล้วก็ up ขึ้นได้เกิน1,400ก็รู้สึกโอเคกับตัวเอง สิ่งที่คิดว่าทำให้ได้1,400ก็น่าจะเป็น grammar กับ reading เลยค่ะ เพราะว่าอ่านรู้เรื่องอยู่ค่ะ แล้วก็ grammar ก็คิดว่าตัวเองทำได้ค่ะ reading รอบนี้ก็ไม่ได้ยากมากจนอ่านไม่รู้เรื่องค่ะ คิดว่าถ้าเตรียมมาถ้าอ่านมาเยอะประมาณหนึ่งทำได้แน่นอน ส่วนที่ยากก็คิดว่าเป็นศัพท์ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยแม่นศัพท์แล้วก็ไม่ได้รู้ศัพท์มากค่ะ ก็เลยทำศัพท์ไม่ค่อยได้ค่ะ น่าจะถูกไม่เกิน2ข้อแน่ๆ History ก็ ไม่ค่อยเจอค่ะ เจอ poem ประมาณข้อหนึ่งค่ะ ส่วน Natural Science ก็เยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก บทความเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ สิ่งที่ออกอีกก็จะมีพวกกราฟ ดูกราฟ แล้วก็จะเป็น พวก grammar แล้วก็ให้ตอบคำถามจาก short note ที่เขาให้มาค่ะ แล้วก็แบบสรุปตามที่เขาอยากได้ ตามจุดประสงค์ที่เขาอยากได้ประมาณนี้ค่ะ ครูก็สอนได้ครอบคลุมนะคะ ก็สอนพวก grammar พวก tips ของ grammar ต่างๆ ก็คิดว่าครอบคลุมในส่วนที่ข้อสอบออกค่ะ เป็นส่วนช่วยมากๆในการเอาไปทำข้อสอบค่ะ ถ้าเรายิ่งเราแม่น แน่นอนว่าเราเก็บเต็ม part นั้นได้เลย ทำให้เราไม่ต้องไปกังวลมาก ที่แคมปัสก็มีโจทย์ให้เยอะมาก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 เลยค่ะ เป็นข้อดีมากๆของแคมปัสที่ให้โจทย์เราทำเยอะมากๆจนเราชินกับข้อสอบ แล้วก็ทำให้เราไม่ตื่นข้อสอบหรือตื่นสนามสอบค่ะทำให้การอ่านของเราเนี่ยมันดีขึ้นมากๆอย่างเห็นได้ชัด ดีขึ้นมากๆอย่างเห็นได้ชัด